ก็ควรมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษก็ควรมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ สุภาพบรุษททั้งหลายถึงแม้ฉันจะไร้สมองแต่ฉันมีไอเดียว่ะ